สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโภชนะบำบัดค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาดีๆแบบนี้กำลังดีเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆ สักบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเย็นประมาณนี้นะคะ เราทำให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้วิธีการเลือกที่จะรับประทานอาหาร เลือกที่จะกินค่ะ ว่ากินอะไรดีกับร่างกาย คนที่ป่วยเป็นโรคอะไร ควรที่จะกินอะไรเมนูไหนนะคะซึ่งเราก็จะมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเป็นแฟนคลับรายการเราค่ะ นอกจากที่ชมรายการต่อเนื่องทางสถานี H Plus Channel แห่งนี้แล้วนะคะ พี เอส ไอ ห้าสิบเก้า แล้ว คุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ค่ะ ที่ชื่อโภชนะบำบัดนะคะ ไป search หาหรือว่าค้นหาพิมพ์ไปเลยค่ะ ภาษาไทยนี่แหละ โภชนะบำบัดนะคะ หรือถ้าอยากชมรายการย้อนหลังเข้าไปดูทาง YouTube ได้ค่ะ คุณผู้ชมก็เข้า YouTube แบบปกติเหมือนที่เข้าไปค้นหาเพลงหรือว่าดูหนังนะคะ แต่ว่าให้พิมพ์ชื่อคำว่าโภชนะบำบัดเว้นวรรค H plus ค่ะ เพียงแค่นี้มันก็จะขึ้นมาพรึบๆๆเลยนะคะ คุณผู้ชมอยากชมรายการช่วงไหน วันไหนตอนไหนย้อนหลังก็คลิกเข้าไปได้ แล้วก็สามารถชมได้หลายๆรอบก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นี้เราก็จะมี คิว อาร์ Code ให้กับคุณผู้ชมอยู่ด้านล่างนี่ตรงนี้ คิว อาร์ Code คุณผู้ชมเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บนะคะ เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ แล้วก็ไป add friend กันได้นะคะ สามช่องทางนี้ในการที่ติดต่อกับพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกเองพิธีกรนะคะ หรือว่าทางทีมงานโภชนะบำบัดทุกๆคนเลยค่ะ อยากจะแนะนำติชมอะไร อยากให้รายการนำเสนออะไร เมนูแบบไหน หรือถ้าคุณผู้ชมป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ต้องทานเมนูอะไรบ้าง หรืออยากจะให้เรานำเสนออะไรเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำมาได้ทั้งหมด สาม ช่องทางนี้ด้วยกันนะคะ เอาล่ะค่ะ ก่อนอื่นสำหรับวันนี้นกมี วี ที อาร์ มาฝากค่ะ คนที่มีปัญหาสุขภาพ เริ่มต้นจากอ้วนมาก่อนเลย โรคอ้วนเป็นสาเหตุกับปัญหาสุขภาพ แล้วก็โรคต่างๆตามมาอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ นี้พร้อมกันเลยค่ะ
เรื่องบันดาลใจตอน เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ย่อมาจาก Non-Communicable Diseases หรือก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อาจฟังไม่คุ้นหู แต่ไม่ใช่อะไรใหม่เลย หากเรารู้จัก โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ เพราะชื่อเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในประเภทโรคไม่ติดต่อ ซึ่งหมายถึงโรคที่ไม่มีเชื้อเป็นตัวก่อโรค จึงไม่สามารถติดต่อถึงกันระหว่างบุคคลได้นั่นเอง ที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ หกสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระบุว่า อัตราการตายอันเนื่องมาจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี มีสัดส่วนถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการตายของประชากรโลกทั้งหมด โดยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่มีอัตราการตายสูงสุดในประเทศไทย ได้แก่ โรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งสาเหตุสำคัญของโรคมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม ได้แก่ การดื่มเหล้า สูบบุหรี่ การรับประทานอาหารหวานมันเค็มมากเกินไป ขาดการออกกำลังกายอย่างเพียงพอ เวลาที่ควรกิน ไม่กิน เวลานอน ไม่นอน การเจ็บป่วยด้วยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นโรคที่เราสร้างเองจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้ด้วยตัวของเราเอง
โรค เอ็น ซี ดี เนี่ยเป็นแล้วหายยากและมีอันตรายถึงชีวิต แต่เราสามารถป้องกันตัวเองจากโรค เอ็น ซี ดี ได้ด้วยหลัก ห้า ประการคือ หนึ่ง เลิกดื่มเหล้า สอง เลิกสูบบุหรี่ เพราะเหล้าและบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุของโรค เอ็น ซี ดี หลายโรคและทำให้อาการของโรค เอ็น ซี ดี แย่ลง สาม ลดอาหารหวานมันเค็มและทานอาหารที่มีกากใยทดแทน สี่ ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า วัน ห้า ลดเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้เราก็จะสามารถห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี ได้แล้วครับ
อ่าเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะคือโรคอ้วนเนี่ยค่ะก็คือเป็นหนึ่งที่นกเอ่อพูดกับคุณผู้ชมว่าเป็นหนึ่งในโรคที่เกิดขึ้นนั่นคือ เอ็น ซี ดี นั่นเองนะคะจริงๆแล้วมันมีหลากหลายโรคเลยนะคะที่อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็เป็นโรคที่อันตรายค่ะแต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆก็รักษาทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่วันนี้ตามที่สัญญาคุณผู้ชมไว้ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันนะคะในเรื่องของโรคตับค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของตับตับมีโรคอะไรบ้างใครที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคตับแล้วถ้าเป็นโรคตับแล้วเนี่ยนะคะจะต้องทานอะไรกินแบบไหนดีจะช่วยบำบัดอาการโรคตับให้ดีขึ้นนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะกับท่านอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการบำบัดค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตามสัญญาเลยอาจารย์บอกว่าครั้งนี้มาเราคุยเรื่องตับอย่างเดียวเลยอืม
เรื่องโรคตับกัน ใช่
ตับอยู่ตรงไหนอาจารย์คะ
ตับก็เป็นอวัยวะที่พาดอยู่ตรงหน้าท้อง
อยู่ตรงหน้าท้อง
ใต้กระบังลมเราเนี่ย
ใต้กระบังลมด้านด้านซ้ายหรือขวาอ๋อเหรอคะ
ทั้งหมดเลยครับ ซ้ายจรดขวา
อ๋อ
แบ่งเป็นสองแบ่งเป็นสองรูปใหญ่ๆ
ค่ะ
รูปซ้ายรูปขวานะครับ
อือหือ
ตับคนเราเนี่ยโดยปกติแล้วจะมีน้ำหนักประมาณ สองกิโล
ค่ะ
นะครับต่อต่อหนึ่งตับ
ต่อหนึ่งคนอย่างนี้เหรอคะ
ต่อหนึ่งคนฮะ
ประมาณสองกิโล
น้ำหนักประมาณสองกิโล
เอาอย่างนี้คนที่เอ่อมีโครงสร้างที่ใหญ่กับคนตัวเล็กมันตับมันเท่ากันไหมคะ
อัตราส่วนก็ไม่เท่ากันอัตราส่วนก็มีเล็กตามตามตามร่างกาย
อ๋อแล้วแต่ ลดหลั่นกันเนาะคะอาจารย์อืม
ครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองกิโล
อื
ตับนี่เป็นอวัยวะที่ผมให้ความสำคัญ
ม
มากที่สุดในร่างกายนะครับ
ค่ะสำคัญยังไงคะอาจารย์คะ
สำคัญเพราะว่าเพราะว่าตับนี่มันทำหน้าที่หลายอย่าง
อืมอย่างเช่น
ตับทำหน้าที่เป็นเป็นสิบสิบอย่างเลยในร่างกายของคนเรา
อืม
ซึ่งต่างกับสมองใช่ไหมสมองนี่คือทำหน้าที่คิด
ค่ะ ถูกต้อง
ทำหน้าที่นึกที่จำ หัวใจก็ทำหน้าที่ในการปั๊มน้ำปั๊มเลือดเข้าสู่หมุนเวียนร่างกาย
ค่ะ
หน้าที่แค่นี้
อ่าฮะ
ไตก็ก่อของเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ตับนี่มันทำหน้าที่ทั้งเรื่องของการสร้างโปรตีน
เออ ค่ะ
การ set balance ของ เกลือแร่ในร่างกายนะครับเรื่องของการเก็บวิตามินเกลือแร่การสร้างวิตามิน
อืม ค่ะ
การขับของเสียออกจากร่างกาย
อ๋อขจัดสารพิษเนาะ
นำเข้าสู่ร่างกายตับเป็นตัวสร้างโปรตีน
อ
ซึ่งมีประมาณเป็นแสนชนิดในร่างกายที่ตับเป็นเป็นโรงงานสร้างโปรตีน
ืม ค่ะ อือฮึ
ตับทำหน้าที่ในการสร้างตัวภูมิต้านทาน
ค่ะ
นะครับอื่นๆเยอะแยะคุมพลังงานเรื่องนู้นเรื่องนี้นั้น
อืม
รวมทั้งสาขาของตับก็มีด้วยเช่นตับอ่อน
ค่ะ โอ้เนี่ยหนูกำลังสงสัยอยู่ว่าตับกับตับอ่อนมันมันต่างกันไหมมันเหมือนกันไหมคะคนละชิ้นเนาะ
นะ มันคนละชิ้นกัน ตับอ่อนก็ซ่อนอยู่หลังตับเป็นเส้นยาวๆไม่เหมือนกันตับอ่อนก็ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวอินซูลิน
ค่ะ แล้วหน้าที่เหมือนกันไหมคะอาจารย์ ค่ะ
ที่เอาไปใช้ในเรื่องของการนำน้ำตาลเข้าไปใช้ในร่างกายเป็นพลังงาน
อ๋อ
นะครับ ถุงน้ำดีก็เช่นเดียวกันถุงน้ำดีก็เป็นสาขาหนึ่งของตับ
อืม
เพราะว่าตับเป็นตัวสร้างน้ำดีแล้วก็ส่งไปเก็บไว้ถุงน้ำดีพอเรากินอาหารก็ปุ๊บน้ำดีก็ทำงานฉีดน้ำดีเข้าไปในลำไส้เพื่อใช้ในการย่อย
ค่ะ อือฮึ อืม
พวกโปรตีนไขมัน
ค่ะ อ๋อ
ต่างๆดังนั้นตับเนี่ยต้องใช้เลือดผ่านเยอะมาก
อ๋อ
หน้าที่เยอะมากถ้าร่างกายไม่มีตับก็ถือว่าร่างกายอยู่ไม่ได้
ค่ะ อืม ที่อาจารย์บอกว่าต้องใช้เลือดเยอะมากนี่เยอะขนาดไหนคะอาจารย์
เยอะก็ตับเนี่ยจะมีเลือดทั่วร่างกายของคนเราหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับตั้งอยู่อยู่ในท้องมารดาแล้ว
อือหือ
จนถึงวันตายเลยเลย ปกติเลือดคนเราจะมีอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าพัน ซีซีนะครับหรือประมาณห้าลิตร
ห้าพันซีซีห้าลิตรก็คือเอ่อคือถ้าให้ให้นึกภาพออกนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นขวดน้ำที่เป็นขวดลิตรใหญ่ๆ
นะหนึ่งคน อืม ครับ
ตั้งกันห้าขวด
หรือประมาณแกลลอนน้ำมันเครื่องอ่ะ
อะแกลลอนน้ำมันคืออันนั้นก็ได้ห้าลิตร
อ่าประมาณนั้นประมาณห้าลิตรนะครับ
ค่ะ
แล้วเลือดเหล่านี้เนี่ยต้องถูกหัวใจปั๊มหมุนเวียนผ่านทุกอย่างร่างกายแล้วก็วนไปที่ตับเนี่ย
อืม ค่ะ
เพื่อเอาของเสียมาทิ้ง แล้วก็เพื่อรับเอาของดีเข้าสู่ร่างกาย
อืม
ประมาณรอบหนึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด นาที
อุ้ย ก็ก็เร็วนะคะอาจารย์
เลือดจะไหลเวียนคือผ่านตับหนึ่งรอบ
อื มหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
แล้วจริงๆในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันมันมีกี่รอบอะคะ
คำนวณแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตร
โอ
หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด
้
ตัน
หนึ่งจุดแปด ตันนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
หนึ่งจุดแปดตันต่อเลือดที่ไหลเวียนผ่านตับต่อหนึ่งคนหนึ่งวัน
อันนี้คือเฉพาะแค่ตับเท่านั้นนะคะ
แค่ตับเท่านั้น
โอ้โห
ดังนั้นตับจึงเป็นนั้นอวัยวะที่มีความสำคัญสูงสุด
อืม
ที่ผมให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
จึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของทางด้านโภชนาการ
อ่า
อาหารการกินเพราะตับนี่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินโดยตรง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือตับเป็นตัวสร้าง ไขมัน
ตับสร้างไขมันด้วยเป็นไขมันยังไงคะ
หลายตัวไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยครับ
อ๋อเหรอคะ
ไขมันคอเลสเตอรอลที่ที่ที่อยู่ในกระแสเลือดเราเนี่ยที่คอเลสเตอรอลสูงแล้วทำให้เกิดปัญหาเรื่องหัวใจมันสมองขาดเลือดต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
คอเลสเตอรอลเหล่านี้ถูกกระตุ้นด้วยการจากอารมณ์นะ
ค่ะ
อารมณ์ความเครียดความกังวล ความกลัวความตระหนกต่างๆเนี่ยถ้ามีความเครียดสูงๆมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ตับสร้างตัว คอเลสเตอรอลขึ้นมาเยอะ
โอ้ยนี่ก็ไม่ดี
ไม่ดีใช่ดังนั้นต้นเหตุของการเกิดคอเลสเตอรอลคือหลายคนเข้าใจว่ามาจากอาหาร
อืม ค่ะ
จากการกินไขมันเยอะจริงๆไม่ใช่
ค่ะ
ความสำคัญของการสร้างคอเลสเตอรอลมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหารก็จริง แต่
อ่าฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอารมณ์
โอ้ยคุณผู้ชมคะ
ความเครียดนะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลที่จะขึ้นสูงมากยิ่งขึ้นมาจากอารมณ์ความเครียดความวิตกกังวลของคุณผู้ชมเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดระดับความเครียด
อารมณ์ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ ลดระดับความเครียด ปล่อยวาง
อ่า
ร่าเริงมากๆ หัวเราะบ่อยๆ
ค่ะ
ประนีประนอมเยอะๆ
อ
เมตตาสูงๆ ก็ทำให้อารมณ์ดี
ม
ถ้าอารมณ์ดีแล้วคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็จะ ลดลง
ลดลงได้
หลายคนที่ทำอาชีพที่อยู่ในความเครียดสูง เช่นนักบัญชี
ค่ะ ค่ะ
นักบัญชีที่อยู่ตัวเลขทั้งวัน
อือฮึ
พวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์อยู่ทำงานภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด
ค่ะ มีความกดดันเยอะนะคะอาจารย์
กดดันเยอะเช่นพวกตำรวจ พวกทหาร
ค่ะ
หรือเป็นข้าราชการที่ระดับสูงหน่อย หรือพวกที่ทำงานที่อยู่ในภายใต้ การคำนวณ มากๆเช่นพวกวิศวกร
อืม
ต่างๆเหล่านั้นนะฮะ คนเหล่านี้เนี่ยผมเจอกันเป็นมาเป็นร้อยเป็นพันแล้ว
ค่ะ
ว่า หนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ ตัวผอมแต่คอเลสเตอรอลสูง
อ๋อเพราะว่าความเครียด
พอเขาคิดเยอะวันหนึ่งเขาต้องใช้เวลาใช้ความคิดสูงมาก
อืม
ความคิดเยอะอยู่ภายใต้ความกดดันสูง ดังนั้นเขาก็ผอมแต่ว่าคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ โอ
ซึ่งตรงกัน้ข้ามกับคนที่ทำงานทางด้านการตลาดทางด้าน service หรือต่างๆที่ สร้างความสบายใจนั้น
ค่ะ
อ้วนเบิ่มเลย
อ่าฮะ
เกินน้ำหนักตัวเกินเยอะแต่คอเลสเตอรอลต่ำ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เทียบกันไม่ได้เราคือมองจากข้างนอกไม่ได้ว่าเอ่อคนที่อ้วนหรือว่าผอมคนไหนคอเลสเตอรอลต่ำหรือสูงไม่ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ครับต้องเจาะเลือดตรวจอย่างเดียว
เออต้องเจาะเลือดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าตับเนี่ยก็คือเป็นตัวสร้างคอเลสเตอรอลคือถ้ายิ่งเครียดยิ่งกดดันคอเลสเตอรอลก็ยิ่งสูงปี๊ด
ครับ ครับ มากขึ้นใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องลดระดับความเครียดลงระดับความวิตกกังวลให้ลดลงด้วยนะคะ
ครับ ใช่ถูกต้อง
อาจารย์คะเอ่อเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะคะว่าตับเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างเลยซึ่งปกติเขาก็จะมีกระบวนการของอวัยวะส่วนนั้นอยู่แล้วตับก็เหมือนกันคือเป็นเอ่อการสมดุลของตับคือเราก็ใช้ชีวิตปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตับของเราเนี่ยมันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันมีอาการอะไรแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับ อืมอืม ครับ เอ่ อถ้าก็มีมี <coughs> มีการตรวจสอบด้วยสองสองกรณีด้วยกัน
ค่ะ
กรณีแรกคือดูจากความรู้สึกเรา
อืมเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ถ้าความรู้สึกว่าเกิดขึ้นคือข้อที่หนึ่งคือนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับกระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมานะครับแล้วก็เรื่องของการมีน้ำหนักตัวเกิน
ค่ะ อือหือ
เริ่มอ้วนแล้วเริ่มมีน้ำหนักตัวเกิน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 เนี่ยแสดงว่าตับเริ่มเสื่อม
อ๋อ
เพราะตับที่เขา control พลังงานร่างกายเนี่ยเขา control ไม่ได้
ค่ะ
เกิดของส่วนเกินที่เกิดจากอาหารในร่างกายมากเกินไป
อ
เกิดการสะสมืพวกน้ำตาลก็ดีแป้งก็ดีไขมันก็ดี
ม ค่ะ
มากเกินไปจนกระทั่งตับเนี่ยเขา ขับทิ้งไม่หมด เมื่อขับไม่หมดขับไม่ทันก็ต้องเก็บ
อืม ค่ะ
พอเก็บมากเข้ามากเข้าปุ๊บเนี่ยก็เกิดเกิดการสะสมไขมันใต้ใต้ผิวหนัง
อ๋อ ก็ยังอยู่อย่างนั้น
แล้วตัวก็เริ่มเกินมีพุงออกมีแขนใหญ่คอใหญ่ตำตัวใหญ่ขาใหืญ่ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ
อ ม ค่ะ
นั่นคือไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่เก็บไว้ในตัวเรา
ที่มันน่ากลัวเนี่ยนะคะไขมันตัวนี้นะคะ
ที่มันใช่ถ้าผู้หญิงก็จะมีพวกเซลลูไลท์เยอะ
โอ้ยหนูก็มีนะคะอาจารย์
นั่นแหละ <laughs> ก็เป็นส่วนที่ตับเป็นตัว นำไปเก็บไว้ที่ต่างๆของร่างกายเรา
อ่าฮะ
นั่นแสดงว่าตับเสื่อมแล้ว ดังนั้นการที่สังเกตง่ายๆว่าถ้าเผื่อเมื่อไหร่ตับเสื่อมนั่นคือคุณอ้วน
อ๋อ อืม
ถ้าแบบตัวคุณเริ่มอ้วนปุ๊บแสดงว่าตับคุณไม่ปกติแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทรายมันบอกไว้แล้วว่าไม่ปกติเพราะอ้วนใช่ไหมแต่อาการผิดปกติยังไม่เกิดขึ้นเลยคุณยังแข็งแรง
อื ม ก็ยังเฉยๆอยู่
กินอิ่มยังเที่ยวสนุกยังทุกอย่างยังเหมือนปกติหมดแต่ว่าถ้าเผื่อคนเขารู้ทันเนี่ยก็ต้องรีบรีบนะ
ค่ะ รู้ตั้งแต่น้ำหนักตัวเพิ่มแล้ว
อ่าใช่ใช่
รู้ตั้งแต่ตอนอ้วนแล้วเพราะฉะนั้นเอ่ออย่ามาคิดนะคะว่าเออก็อ้วนแล้วยังไงอ่ะก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรบ่งบอกเรายังสบายดีหลายๆคนคิดแบบนั้นแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงอยู่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ อืม ใช่ ใช่ครับมีปัญหาแล้วครับ
อื
แต่ว่ายังไม่เกิดไง
ม แต่ยังไม่เกิดแต่แต่น่าจะมีปัญหาต่อไปละอ่า
ยังไม่เกิด ทรายมันมาแล้วสัญญาณมันมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขารู้เท่าทันก็ต้องรีบคุมอาหารออกกำลังกาย
อืม อือหือ
ลดความเครียดทุกอย่างก็กลับสู่ปกติในข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องการสังเกตด้วยความรู้สึก
ค่ะ อ่าเรื่องความรู้สึก
อันที่สองสังเกตด้วยจากทางด้านเชิงวิทยาศาสตร์คือเจาะเลือดตรวจ
ค่ะ
นะครับเจาะเลือดตรวจปกติเอนไซม์ตับที่ก็อ่านกันในค่าเลือดจะมีอยู่สามตัว ตัว เอส จี โอ ที หลายคนอ่านว่าสกอตอ่ะ
ค่ะ <laughs> ก็อ่านง่ายดีนะคะ
ที่จริงไม่ใช่สกอต ต้องอ่านเอส จี โอ ที
S G O T
เอสจี
S G O T ค่ะ
โอ ทีอ่านั่นคือค่าเอนไซม์ตับตัวที่หนึ่ง
ค่าเอนไซม์ตับ
อันที่สองตัว เอส จี พี ที
อือหือ
นะเอนไซม์ตับตัวที่สองอันที่สามคือค่า alkaline phosphatase
ค่ะ
สามตัวหรือ alkaline phos สามตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าปกติของมันอยู่
อ๋อค่าปกติปกติมันเท่าไหร่คะอาจารย์
เอ่อ เอส จี โอ ที เอส จี พี ที ก็ไม่เกินไม่ไม่ไม่ควรเกินสี่สิบ
ไม่เกินสี่สิบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เกินสี่สิบส่วน alkaline phosphatase ก็อยู่ในเกณฑ์สักหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ
ตัวนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องอาการอักเสบต่างๆในร่างกาย
ืม ค่ะ
นะครับ
หมายความว่าถ้าสมมติว่ามันมันเกินเอ่อตามมาตรฐานของเขาแล้วเนี่ยแสดงว่าตับของเราผิดปกติมีอาการอักเสบที่เกิดขึ้นเหรอคะ
อืมครับ ตับเป็นปกติ แต่ มีอาการอักเสบหรืออาจมีอาการ อาจจะไม่อักเสบนะอาจจะเริ่มเริ่มต้นเช่นเนี่ยคนนอนดึกเนี่ย
อ๋อ
คนนอนดึกทุกวันทุกวันเป็นเปือนเป็นปีไปเรื่อยดูทีวีหรือเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ
อืม
ตับก็สามารถที่จะหลั่งเอนไซม์ที่สูงได้
ค่ะ
แก้ไขคือต้องกลับมานอนหัวค่ำมาปรับปกติเพราะค่าพวกนี้มันขึ้นเร็วลงเร็ว
แล้วก็จะกลับเป็นปกติ อ่าฮะ
นอกจากว่ามันขึ้นเป็นร้อย
ค่ะ
สองร้อยสามร้อยนั่นก็คือตับตับอักเสบแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องมาสืบค้นว่าตับอักเสบเพราะอะไร ก็ต้องดูสาเหตุอีกที
ค่ะ โอ้โหเรื่องตับอักเสบจริงๆเราจากที่ตับอักเสบเนี่ยมันพาให้ไปสู่หลายโรคของโรคตับเลยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะสำคัญมาก ใช่ใช่
อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างถ้าตับอักเสบแล้ว
ตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นคนที่เป็นติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี
อ่า บี เอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า A A ไม่มีปัญหา A ไม่มีพิษภัยตัว B เนี่ยก็เป็นตัวที่
อืมอืม ค่ะ
ตัดสินว่าคุณติดเชื้อไวรัส B แล้วเนี่ยต้องดูก่อนว่าคุณร่างกายคุณสร้างภูมิได้ไหม
ค่ะ
ถ้าติดเชื้อไวรัส B ก็จริงแต่ร่างกายสร้างภูมิได้ก็คือคุณก็ปลอดภัย
อ๋อ อันนี้ก็สบายใจ
ปลอดภัยหมายความว่าร่างกายสามารถทำวัคซีนเองได้
ค่ะ ค่ะ
มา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 ป้องกันได้
อืม แต่ถ้าสร้างไม่ได้ล่ะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งในประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
B เนี่ยร่างกายไม่สร้างภูมิ
อ๋อ
เมื่อร่างกายไม่สร้างภูมิคุณก็อยู่ตกในภาวะเรียกว่าเป็น carrier
Carrier คืออะไรคะอาจารย์
หรือเป็นพาหะคุณคือตัวแพร่เชื้อ
คือแพร่ไปสู่คนอื่นได้
ใช่
จากวิธีไหนบ้าง
โดยเฉพาะยิ่งเพศสัมพันธ์
อ๋อ สารคัดหลั่งอะไรต่างๆนะคะ
อ่าใช่
อืม
พวกนี้ถ้าเผื่ออย่างหรือการถ่ายเลือดให้เลือดก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวนี้หรือการถ่ายเลือดแล้วเวลาบริจาคเลือดเดี๋ยวนี้เขาจะเช็คแล้วนะครับว่ามีไวรัส
อืม ค่ะ
B ไหม
อ่าฮะ
ถ้ามีก็ทิ้งเลยเขาไม่ให้ต่อแต่เมื่อก่อนไม่มี
ค่ะ อ๋อบริจาคไม่ได้ อืม
นะครับนั่นคือตัวไวรัส B ถ้าเผื่อคุณอยู่ในกลุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือส่วนน้อยที่ติดเชื้อ
อืม
คุณก็เป็นคนที่แพร่เชื้อ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าไวรัส B นี่จะเป็นตัวที่ฝังอยู่ในเซลล์ตับคุณแล้วมันก็ล่องไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยในกระแสเลือดคุณถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดภาวะหนึ่งเครียด
อืม ค่ะ
สองนอนดึกสามทำงานตรากตรำ
อือฮึ
มากๆไวรัส B ก็จะบูมขึ้นมา
อ๋อ
เพราะว่าภูมิต้านทานคุณต่ำไง
ค่ะ
เมื่อไหร่ภูมิต้านทานต่ำเนื่องจากนอนดึกเครียดแล้วก็งานหนักเกินไปเนี่ยภูมิต่ำปุ๊บไวรัส B ก็ออกมาทำการทำลายเซลล์ตับคุณ
อ๋อ
อย่างรวดเร็ว
อ๋อ
ถ้าเผื่อปล่อยเนื่องไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการยังสนุกกับงานนู่นนี่นั่นแล้วคุณเองก็เป็นไวรัส B พาหะด้วย
ค่ะ
คุณก็เริ่มตาเหลือง
อือฮึ
เริ่มตัวเหลืองเรียกเป็นตัวเลือดโรคดีซ่าน
อ
นั่นแหละ
ื
นะครับ
ม
ทำให้ตับเกิดอาการระคายเคืองแบบรุนแรง
ค่ะ
ถ้าเผื่อไม่ยับยั้งหรือยับยั้งไม่ได้ต่อต่อไปคือหนึ่งตับอักเสบ
อืม
นะครับเพราะค่า เอส จี โอ ที เอส จี พี ที จะสูง
ค่ะ
ถ้าไม่รู้อีกปล่อยเรื่อยไปเรื่อยตับแข็ง
อืม จากตับอักเสบธรรมดานะคะคุณผู้ชมกลายเป็นตับแข็ง
อ่ากลายเป็นตับแข็ง ตับขึ้นเป็นเม็ดเม็ดตะคูอ่ะ
เออเออ
ในภาพคงมีมั้งครับอย่างนี้ขึ้นมาเห็นแป๊บหนึ่ง
ค่ะ เป็นตับแข็งแล้วนะ
พอเริ่มมีเม็ดตะคูขึ้นตับแข็ง
อืม
ก็ยังไม่รู้อีกเพราะว่าตับแข็งคนเราบางคนอาจจะอาการน้อยอ่ะนี่เนี่ยตับแข็งรูปเนี้ย
ค่ะ ไม่มีอาการ อ๋อนี่เหรอคะ
อ่าตับแข็งเป็นรูปเม็ดตะคูเต็มเลย
คือปกติมันจะเป็นเรียบๆเหรอคะอื
ใช่ เป็นเรียบ
ม
ทีนี้พอตับแข็งสักแป๊บเดียวมะเร็งตับมาเยือนเลย
โอ้โห น่ากลัวนะคะคุณผู้ชม
ครับ
จากตับอักเสบเป็นตับแข็ง
เนี่ยนี่นี่อันนี้คือมะเร็งตับ
อันนี้กลายเป็นมะเร็งตับไปแล้ว
ครับ ใช่ครับนี่คือเกิดจากภาวะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี
อ๋อ ค่ะ
ที่ไม่ดูแลตัวเองใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยโดยปราศจากความรู้ความรับผิดชอบตัวเองปุ๊บก็ตับอักเสบตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับ
อืม เป็นสเต็ป
ใช่
อืมน่ากลัวมาก
ส่วนไวรัสซีรุนแรงยิ่งกว่าไวรัสบี
คือหมายความว่านอกจากเอ่อไวรัสตับอักเสบ A ไวรัสตับอักเสบ B แล้วยังมีไวรัสตับอักเสบ C ด้วย
มีตัวคือตัว C ตัว C นี่คือร่างกายทุกคนไม่มีการคือถ้าเกิดติดเชื้อทุกคนเป็นพาหะหมด
ไม่ได้มีตัวที่มัน
ไม่มีการคัดกรองว่าคุณค่าคุณมีภูมิต้านทานขึ้นมาสู้ได้ไม่มีถ้าติดเชื้อ
ฆ่าของมันเองใช่ไหม
C ปุ๊บเนี่ยทุกคนเป็นพาหะหมด
โหอันนี้อันตรายขนาดไหนคะอาจารย์
อ่าแล้วก็ช่วงของการฟักตัวของไวรัส C เนี่ยมันยาวนานบางคนถึงยี่สิบปีนะ
อืม ยี่สิบปีโดยที่เราไม่รู้เหรอคะ
ติดเชื้อมาแล้วใช่ติดเชื้อมาแล้วยี่สิบปีโดยทุกอย่างปกติหมดเลย
อ่าฮะ ไม่มีอาการอะไรบอกเลยเหรอคะ
ไม่มีอาการพอถึงจุดที่มันบูมหรือมันสุกงอมเต็มที่นั่นแหละก็ตับอักเสบตับแข็งมะเร็งตับ
ไออาการที่มันจะสุกงอมเต็มที่ในเคสที่เป็นไวรัสตับอักเสบซี
อืม สี่ใช่
มันมีอาการอะไรบอกเราไหมคะอาจารย์
ก็ก็มีอาการก็คือเรื่องของขับขับถ่ายเป็นปกติ
อือฮึ
ปวดหน้าช่องท้องตัวเหลืองตาเหลืองอ่อนเพลียอ่อนเพลียชัดเจนมากนอนไม่หลับ
ค่ะ อืม
ขับถ่ายไม่ปกติ มีท้องผูกมีท้องเสียท้องเดินสลับไปสลับมา
อืม ค่ะ
แบบนี้นะครับนั่นแหละแต่ที่ดีที่ดีแล้วคือที่ดีควรจะเป็นอย่างนั้นคือคือต้องเจาะเลือดตรวจ
โอ
เพราะเจาะเลือดปุ๊บรู้เลย
้ รู้หลายอย่างด้วยนะคะ
ใช่งั้นถ้าเป็นไวรัสซีปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องหมั่นสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง
เอ่อคือถ้าทำได้
เพื่อเพื่อยันมันไว้
อ่าฮะ
ภูมิเราไปยันไวรัสซีไวรัสไว้เพื่อ
ค่ะก็จะอยู่อยู่กันไปได้เรื่อยๆตลอดไป
เรื่อยๆใช่อย่างเช่นมีดาราดังๆหลายท่านในเมืองไทยหลายคน
ค่ะ อือฮึ
ที่ติดเชื้อไวรัสซีเพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่เป็นอุบัติเหตุมา เกิดอุบัติเหตุต้องผ่าตัดต้องให้เลือด
อืม ค่ะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วไม่มีการคัดกรอง
อ๋อเราก็ได้รับไปโดยปริยายเลย
ใช่แล้วก็เลือดที่นำเลือดที่นำมาจากต่างประเทศนะตัวดี
อืม
มีจากชาวตะวันตกนั่นแหละ ไวรัสซีเต็มเลย
โหฟังแล้วน่ากลัวจังเลยอะอาจารย์
แล้วเราก็รับเลือดไปโดยไม่รู้เท่าถึงการเขาก็ติดเชื้อไวรัสซีไปโดยที่ที่ที่เป็นเป็นกรรมเขาเนาะ
อ่าฮะ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมีการคัดกรองมากยิ่งขึ้นแล้วเหรอคะ
ครับถ้าเลือดมานี่มี C มี B มานี่เขาทิ้งหมดครับ
ไม่รับเลย
เขาทิ้งหมด
อื
ครับ
มค่ะแล้วอย่างนี้นอกจากเอ่อที่เราคุยกันเรื่องของตับอักเสบ เอ บี ซี เนี่ยค่ะยังมีเอ่อโรคอื่นๆอีกไหมคะที่เกี่ยวกับตับอะคะอาจารย์
ก็ส่วนมากที่คิดกันเมืองไทยก็โรคพิษสุราเรื้อรัง
พิษสุราเรื้อรังก็คือกิน <laughs> ดื่มสุราเยอะหรือกินเหล้าเยอะนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ดื่มสุราเยอะ ใช่ ดื่มสุราเยอะ ก็แอลกอฮอล์มันเข้าไปตับทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
ทุกวันจนกระทั่งร่างกายเรารับไม่ไหวอะ
อืม
ตับมันรับพลังนี้ไม่ไหวปุ๊บมันก็ตับอักเสบตับแข็งมะเร็งตับเช่นเดียวกัน
ตับอักเสบแข็ง ก็คือเหมือนกันคือมันเริ่มคือทุกอย่างมันเริ่มจากอักเสบ
วงจรเช่นเดียวกัน ใช่ใช่
อ๋อ
ค่าตับถ้าเริ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าตับไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ
ต้องรีบเอาลง
อ
ถ้าไม่เอาลืงปล่อยปละเลยไว้มันก็ขึ้นเรื่อยๆถ้าขึ้นเกินร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยนี่ยุ่งแล้ว
ม ค่ะ อือหือ
บางคนผมเคยเจอเป็นหมื่นนะ
โอ
เอส จี โอ ทีสูงเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นมี
้ อย่างนั้นนะ
พวกนี้พวกนี้คือมะเร็งตับชัดเจนแน่นอน
โอ
อ่าพวกนี้ก็โอกาสรอดยาก
้ ปัญหาเยอะฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านฟังแล้วก็เอ่อกลัว
ครับ อืม คือต้องพึงสังวรไว้เลยว่าตับของคุณหรือตับของท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยนะเป็นอวัยวะที่ต้องดูแลรักษาอย่างดี
ค่ะ
อย่าปล่อยปละละเลยไม่ได้
อืมแต่ว่าวิธีที่การดูแลตับเมื่อกี้อาจารย์บอกไปคร่าวๆแล้วส่วนหนึ่งนั่นก็คือการพักผ่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ พักผ่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์เอ่อบอกอีกทีหนึ่งละกันว่าการดูแลตับให้ตับเนี่ยไม่เกิดการอักเสบให้ตับอยู่กับเราแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาปกติแข็งแรงทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ ตับแข็งแรง ครับ ก็พยายามอย่าพยายามเป็นคนที่ออกห่างจากการติดเชื้อ
อือหือ
นะครับเชื้อไวรัส B ไวรัส C เนี่ย ดูให้ดีๆนะครับ
ค่ะ
การที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนคนไม่รู้จักควรต้องต้องหลีกเลี่ยง
อื
หรือต้องใช้วิธีการป้องกันที่เหมาะสม
ม ค่ะถ้าสมมติว่าจะแต่งงานก็ไปตรวจเลือดกันก่อนอันนี้ดีกว่าต้องตรวจอยู่แล้วนะคะอืม
แน่นอนเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการตรวจ ตรวจอยู่แล้วครับ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อนนะฮะ
ค่ะ
การพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนเพียงพอนะครับอย่าไปฝืนตัวเอง
อือหือ
แล้วก็นอนดึกนอนตีสองตีสามตื่นหกโมงเช้าเงี้ยแล้วก็เช้ามาก็สโลสเล ลุกแทบไม่ขึ้นก็ฝืนมาทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันตับท่านก็จะเสียหมด
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ต้องจัดสรร
โหมทำงานหนักมาก
แล้วก็อารมณ์นะฮะความเครียด
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝึกฝึกการปฏิบัติหน่อย
อื
นะฮะถ้าถ้าเราเครียดมากก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มัน
ม
สวยงามที่มันผ่อนคลายมากๆฟังเทศน์ฟังธรรมดูเทปตลกหรืออะไรก็ว่าไปพักผ่อนเพียงพอหัวเราะบ่อยๆก็ช่วยได้แต่สำคัญที่สิ่งใดคือเรื่องอาหาร
ค่ะ <laughs> ค่ะ อือหือ
อาหารก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำคัญมากที่จะดูแลตับ
ค่ะ
นะครับเพราะอาหารนี่มันใกล้ชิดกับตับมากอาหารทุกทุกคำที่เราทานเข้าไปแล้วก็กลืนนะ
อือหือ
พอย่อยเรียบร้อยแล้วดูดซึมเข้าแล้วเลือดแล้วปุ๊บต้องส่งเข้าตับก่อน
ค่ะ
ทั้งหมดอยู่ในตับทั้งหมดเลย
อ๋อ
ตับก็จะเป็นคนพิจารณาว่าสารอาหารที่ส่งมาคราวนี้เนี่ยมีอะไรในนั้นบ้าง
ค่ะ
ตับก็จะไปก่อร่างสร้างตัว
อือฮะ
เป็นโครงสร้างโมเลกุลใหม่ของอาหารที่ใช้สำหรับเข้าสู่กระแสเลือดได้
คือจัดโครงสร้างใหม่
ใช่
ตับทำหน้าที่จัดการเองเลยว่าอะไรที่มีประโยชน์ที่เขาจะดูดซึมเอาไปใช้ในกับร่างกายได้บ้าง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อาหารที่เรากินเข้าไปก็ดีย่อยแล้วก็ดีเนี่ยเหมือนกับเรามีเลโก้ชิ้นหนึ่งที่ต่อต่อเป็นตัว
ค่ะ
แต่พออย่างนั้นร่างกายยังใช้ไม่ได้
อือหือ
ตับก็ต้องเอามาถอดก่อน ถอดเลโก้ออกมาเป็นชิ้นๆมากองก่อน
ถอด ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือก
แล้วก็จะจะประกอบไปเป็นเลือกรูปอะไรส่งไปไหนมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละจุดของร่างกายเราว่าเขาต้องการอะไรบ้าง
<laughs> เออ ค่ะ อือหือ
ตับก็จะประกอบขึ้นเป็นอาหารชุดใหม่แล้วก็ส่งไปตามอวัยวะนั้นๆด้วยผ่านกระแสเลือด
อื ม ค่ะ
อันนี้คือกลไกของตับซึ่งซับซ้อนมาก
โอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอาหารอะไรที่เข้าสู่ร่างกาย ถ้ามันดี ตับก็จะดึงเอาสารอาหารที่ดีไป
ครับ จะพลอย พลอยให้ตับแข็งแรงด้วย
อ่า
นะครับถ้ากินอาหารที่สำคัญมากคืออย่ากินอาหารพลังงานสูง
ค่ะ
นะครับอาหารที่พลังงานสูงๆพยายามเลี่ยง
อือหือ
ควรกินอาหารที่มีพลังงานที่ที่ไม่มาก
ค่ะ
สองเป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติสูง
อือหือ
ปรุงแต่งน้อย
ค่ะ
นะครับและสามเป็นอาหารที่ย่อยง่าย
ค่ะ เอาละอาจารย์บอกว่าเลือกอาหารที่พลังงานสูงอ๋ออย่าเลือกอาหารที่พลังงานสูง
นะ อ่าพลังงานน้อยๆหน่อย
นะคะ พลังงานน้อยๆนะคะ แล้วก็เอ่อเลือก
มีความเป็นธรรมชาติสูง
มีความเป็นธรรมชาติสูงไม่ปรุงแต่ง
ไม่ปรุงแต่งปรุงแต่งน้อย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือ
ก็ ลืมแล้ว <laughs> พูดเลยของคิดลืมแล้ว
<laughs> อ่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า คือหนูจะกำลังจะบอกกับคุณผู้ชม แล้วก็บอกกับอาจารย์ค่ะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องของอาหารนี่แหละ
อ่า ได้ได้ได้
ว่าเราควรจะเลือกรับประทานอาหารแบบไหนหรือว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่ทานเป็นการป้องกันหรือว่าทำให้ตับแข็งแรง
ครับ
แล้วก็รวมถึงคนที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ มีโรคประจำตัวแล้วโรคตับต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าควรทานอะไรบ้างในช่วงหน้ากับโภชนบำบัดสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้